ไม่ชิม
ชิมดิเร็วเขาก็อยากรู้ไง
ไม่ชิม รีบชิมให้เขาดูหน่อยดิ
มาชิมก่อนเร็ว อ่ะ เร็ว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 
โอ้โห
เป็นไง เป็นไงบ้าง
เฉยๆอ่ะ
จริงเหรอ
เหมือนกินสแน็คแจ็ค
ไม่ชิม งั้นเขาไม่ชิมแล้ว
เหมือนกินสแน็คแจ็ครสวาซาบิอ่ะ เดี๋ยวลองชิมดิอร่อยมันก็ออกมันก็ออกไปนะเออดิ <laughs> รีบลองนึกถึงรสซอสเนี่ยมันก็มีรสซอสอยู่นะ
แสบลิ้นเลย
ก็อร่อยดีอ่ะ มันเขากลืนลงไปเลยไม่ผ่านลิ้นนะ
แสบลิ้นเลยอะ
<laughs> แม่งซนว่ะ จุบกล้องทีเดียว แล้วอยู่ไหนเนี่ย
อยู่เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์
ทำอะไรอ่ะแล้วทำไมถึงมา
มารอมาแสดงไง มาเล่นมหาลัยกิงก่อน
จุบ